สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเริ่มกันเลยสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ ก็คือวันนี้นั่นเอง อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้มีการปรับเพิ่มมาจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว หนึ่ง บาทนะคะ สำหรับราคาน้ำยางสดในวันนี้ค่ะ ส่วนยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง เจ็ดสิบสี่ บาท หก สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น สิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางในวันนี้ เจ็ดสิบหก บาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม ก็ได้มีการปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ห้าสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ สรุปแล้วยางทั้ง สี่ ชนิดวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ